คนเราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกข์เพราะใจไม่ยอมวางสิ่งที่เกิดขึ้น คืนนี้ก่อนที่เราจะพาร่างกายเข้าสู่ห้วงนิทรา อยากชวนให้ใจของเรากลับบ้าน กลับมาที่ตัวเอง ช้าๆ อย่างอ่อนโยน ทั้งวันเราอาจจะวิ่งวนกับเรื่องมากมาย หน้าที่ ความหวัง ความผิดหวัง คำพูดของคนอื่น ความคิดที่วนซ้ำซากในหัว และบางครั้งก็เป็นเพียงความรู้สึกที่เราอธิบายไม่ได้ แต่หากเราหยุดสักครู่ เงียบสักนิด เราจะเริ่มเห็นว่า ใจเราหนักเพราะอะไร ใจของเรานั้นเหนื่อย เพราะมันยึด การยึดติดหรืออุปาทาน เป็นคำสั้นๆ แต่ในทางพระพุทธศาสนา นี่คือหัวใจของความทุกข์ทั้งหมด พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า อุปาทานา ปัจจยา ทุกขา การยึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ลองนึกดูว่า เราทุกข์เพราะอะไร บางครั้งไม่ใช่เหตุการณ์ตรงหน้า แต่เพราะเรายึดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น เรายึดว่า คนนี้ควรพูดกับเราแบบนี้ เรายึดว่างานนี้ต้องสำเร็จ เรายึดว่าความรักนี้จะอยู่ตลอดไป เรายึดว่าชีวิตเราต้องไม่ล้มเหลว พอสิ่งที่เรายึดไว้ไม่เป็นอย่างที่หวัง ใจเราก็เจ็บ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังทรงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์มีพร้อมทุกอย่างที่โลกมนุษย์พึงมี ทั้งความมั่งคั่ง ความรัก ชื่อเสียง และอำนาจ แต่พระองค์กลับมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนั้น คือความไม่เที่ยง พระองค์ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนป่วย และคนตาย และรู้ว่าสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรจีรัง จึงเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ใช่เบื่อเพราะความเกลียด แต่เบื่อเพราะเห็นความจริงว่า แม้เราจะยึดไว้แน่นเพียงใด สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องจากไป เมื่อครั้งพระองค์ออกบวช สิ่งแรกที่พระองค์ทำคือการวาง วางฐานะ วางครอบครัว วางชื่อเสียง แม้เป็นสิ่งที่รักและผูกพัน แต่หากยึดไว้ ใจก็จะเป็นทุกข์ตลอดไป พระองค์ไม่ได้หนีชีวิต แต่เลือกเรียนรู้มันอย่างลึกซึ้ง แล้ววันหนึ่ง เมื่อจิตวางทุกอย่างได้ เมื่อไม่ยึดแม้กระทั่งตัวตน พระองค์ก็ตื่นขึ้น เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในชีวิตของเรา เรายังยึดหลายอย่าง บางคนยึดในอดีต กับคำพูดที่เคยบาดใจ บางคนยึดในอนาคต กับภาพฝันที่ยังมาไม่ถึง บางคนยึดในคนคนหนึ่ง ที่เขาไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ยิ่งเรายึด เรายิ่งผูกพัน ยิ่งผูกพัน ยิ่งเจ็บ และเจ็บแบบไม่มีวันจบ ถ้าไม่ยอมวาง ลองถามใจเบาๆ ว่า สิ่งที่เรายึดอยู่นั้น มันเป็นของเราจริงหรือ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของพระภิกษุหนุ่ม ท่านนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ แล้วมีชายคนหนึ่งผ่านมา เขาถามท่านว่า ท่านไม่เบื่อหรอ ไม่ทำงานไม่หาความสำเร็จ พระภิกษุตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ละทิ้งความสำเร็จ ข้าพเจ้าละทิ้งความยึดในความสำเร็จ การไม่ยึดไม่ใช่การไม่รัก ไม่ใช่ไม่พยายาม แต่คือการทำทุกอย่างเต็มที่ แล้วไม่เอาผลมาแบกไว้ในใจ ทุกวันนี้เราทุกข์ง่ายเพราะใจผูกไว้กับทุกสิ่ง ผูกกับมือถือ ผูกกับยอดไลค์ ผูกกับภาพลักษณ์ แม้แต่ตอนจะนอนก็ยังคิดว่า พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นนะ ทำไมเขายังไม่ตอบกลับมา ฉันควรเป็นคนที่ดีกว่านี้ หากคืนนี้เราไม่วางสิ่งเหล่านี้ แล้วเมื่อไหร่ใจเราจะได้พักจริงๆ การฝึกวางเริ่มจากความรู้ตัว ลองหายใจเข้าช้าๆ ลึกๆ รู้สึกถึงอากาศเย็นที่ผ่านจมูกเข้าไป และหายใจออกยาวๆ เหมือนกำลังวางอะไรบางอย่างลงเบาๆ ไม่ต้องวางหมดก็ได้ แต่ขอแค่สิ่งเดียว สิ่งที่หนักที่สุดในใจคืนนี้ ลองวางไว้ข้างเตียง พระพุทธเจ้าเปรียบการยึดเหมือนการถือของร้อน ยิ่งถือไว้นานยิ่งเจ็บ แต่เมื่อวางลง ความร้อนนั้นก็หายไปเอง สิ่งที่เราแบกไว้ตอนนี้อาจเป็นแค่ความคิดหนึ่ง อาจเป็นแค่ความกลัวที่ยังไม่เกิด หรืออาจเป็นแค่คำพูดที่ไม่มีใครจำได้แล้ว แต่เรายังแบกไว้ หากคืนนี้คุณจะนอนทั้งน้ำตา คุณไม่จำเป็นต้องห้ามมัน แต่ขอให้รู้ว่า การร้องไห้ไม่ผิด แต่การยึดมั่นกับความเศร้านั้น จะทำให้เจ็บนานกว่าจำเป็น บางเรื่อง เจ็บก็เจ็บให้เต็มที่ แต่เมื่อรู้ว่า พอแล้ว ขอให้วาง เพราะชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีความทุกข์ แต่คือชีวิตที่ไม่แบกทุกข์เกินจำเป็น คืนนี้ ใจของคุณมีสิทธิ์ได้พัก ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องดี ไม่ต้องเป็นที่รักของใคร แค่เป็นคุณในแบบที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก การปล่อยวางไม่ใช่การแพ้ แต่คือการให้อภัยตัวเอง และคืนความเป็นอิสระแก่ใจ ขอให้คืนนี้ คุณได้หลับตาโดยไม่แบกอดีตไว้ คุณได้นอนโดยไม่กังวลถึงพรุ่งนี้ คุณได้พักโดยไม่ต้องเอาใครเข้ามาในหัวใจชั่วขณะ เพราะเพียงแค่คืนนี้ คุณวางบางอย่างได้ คุณก็กำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับพระพุทธเจ้าแล้ว วางได้ ใจเป็นอิสระ ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ใจของคุณได้กลับบ้าน ขอให้เสียงธรรมนี้อยู่เป็นเพื่อนคุณ จนกว่าความฝันอันสงบจะมาเยือน